ความคิดเกี่ยวกับปี 2020 ผมคิดว่า ปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างเลวร้ายเนื่องจาก วิกฤตการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจหรือแม้แต่โควิดเรื่องของไฟป่าครับผม
ปี 2020 นะครับผมคิดว่านะโรคโควิด -19 เนี่ยมันเข้ามาเพื่อแบบ ว่าหยุดประชากรโลกหรือหยุดมลพิษ แค่ช่วงเวลาหนึ่ง สักวันหนึ่งมันคงจะผ่านไปนะฮะ เหมือนว่า โลกของเรานั้น เมื่อมันจะซ่อมแซมตัวเอง
ถ้าในมุมมองของตัวผมเองนะผมรู้สึกว่าปีนี้ในของผมเองอ่ะผมรู้สึกว่าเป็นปีที่ค่อนข้างเปิดตัวออกมาได้ดี มีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาในชีวิตของผมทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะหาวิธีรับมือกับมันอย่างไร ถ้าคนเราสะกดคำว่าแบบ ปล่อยผ่านหรือช่างมันได้มากเท่าไหร่ชีวิตของเราก็ จะผ่านไปได้ง่ายดายขึ้นครับ คุณมีความคิดเห็นกับชีวิตตอนนี้ว่าเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ก็คิดว่า ชีวิตผมดีขึ้นนะ เพราะว่ามีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตสิ่งใหม่ๆเพื่อนและ สิ่งที่แบบ ผมคิดที่ว่าดีที่สุดก็คือ ครอบครัวที่ อบอุ่นขึ้นนะฮะ ก็คือสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่บางทีคำพูดของผู้ใหญ่บางคน ทำให้ผมแบบ อยากจะ เปลี่ยนไปอีกคนหนึ่ง ผมอยาก ขอให้ผู้ใหญ่บางคนนะครับ ที่แบบพูด ให้เด็กเนี่ย ผมขอให้เขาคิดก่อนพูดเพราะว่า คำพูดของคนอ่ะมันเหมือนกับ มีดสองคมนะฮะ มันอาจจะดีในด้านหนึ่ง แต่ข้อเสียมันก็มีนะฮะ ผมก็อยากจะ บอกกับผู้ใหญ่หลายท่าน ในเรื่องนี้ครับ ประมาณนี้
ถ้าในเรื่องของ อดีตที่ผ่านมาในสำหรับตัวผมแล้วนั้น ผมรู้สึกว่าผมได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่ผิดพลาดไปอย่างมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นแต่ก่อนนะครับแบบติดเกม แบบทำตัวเหลวไหลไม่ตั้งใจเรียนบ้างแหละถ้าผม ย้อนเวลากลับไปบอกตัวผมเองได้ผมจะบอกให้ตัวผมในอดีตนะครับให้ทำตัวให้ดีกว่านี้ ให้ตั้งใจเรียนมากกว่านี้เพราะผมรู้สึกว่า ในอดีตผมยังทำตัวยังไม่ดีพอมาเลยส่งผลกระทบต่ออนาคตของผมครับ
คือผมคิดว่า ตอนที่ผมเด็กๆเนี่ย ผมก็คิดว่ามันดีนะ แต่คือสิ่งที่ผมไม่รู้ว่ามันเกิดกับผมยังไงก็คือ ผมไม่ค่อยได้เล่นกับเพื่อนหรือไง คือ ผู้ใหญ่ทางบ้านผมเนี่ย จะไม่ให้ผมไปเล่นกับเพื่อน เหมือนกับตอนโตมานะฮะ ผมก็จะแบบเหงา ไม่มีเพื่อนเล่น เล่นอยู่คนเดียวนะฮะ ไม่มีอะไรทำที่บ้าน ถึงขนาดต้องพูดคนเดียวประมาณนั้นครับ ถ้าจะให้บอกนะ ก็คงจะบอกว่าทำไมถึงไม่ตั้งใจเรียนตอน เรียนประถมนะฮะ ประมาณนั้นครับ
ถ้าเกิดว่าคุณสามารถย้อนเวลากลับไปเจอใครก็ได้ในอดีต คุณเลือกที่จะเจอใครและด้วยเหตุผลอะไรครับ
คงเป็นพ่อของตัวเองไหมครับ แบบ แต่อยากจะย้อนไปแบบตอนที่พ่อยังเล็กกว่าเราประมาณป.5 ป.6
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะครับ ผมจะย้อนไป หาพ่อและแม่ของผม ผมอยากจะให้ท่านรักกันให้มาก มากกว่านี้ และจะ ย้อนไปในวันที่ พ่อกับแม่ผมเนี่ย ทะเลาะกัน วันนั้นผมอยู่ด้วย ผมรู้ว่าพ่อกับแม่กำลังทะเลาะกัน ที่นอกห้องนะฮะ ตอนนั้นผมอยู่ในห้อง แต่ไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้ผมนอนอยู่เฉยๆ เหมือนกับมีคนมา ทับผมไม่ให้ลุกขึ้นได้ ผมอยากจะย้อนไปว่าให้ ลุกขึ้นไปคุยกับพ่อและแม่ให้คุยกันแบบ ให้รักกันมากกว่านี้ให้ใช้เหตุผลคุยกันนะฮะ เพราะว่า ตั้งแต่วันนั้นพ่อกับแม่ผมก็แยกย้าย ครับ ก็อยากจะไปบอกท่านนะฮะว่า ให้รักกันมากกว่านี้นะฮะ ผมอยากให้ท่านอยู่ด้วยกัน
อยากให้พ่อตั้งใจเรียนเรียนจบให้สูงกว่านี้ตั้งใจให้มีเป้าหมายของตัวเอง และก็ อยากจะบอกว่าอย่าไปกรุงเทพเลย ไม่อยากจะให้คบเพื่อน ใช่ไม่อยากจะให้คบเพื่อนที่เกเรแค่อยากเปลี่ยนให้ท่านมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็วางแผนอนาคตชีวิตของตัวเอง ให้มันดีกว่านี้ ครับผมแค่นั้นแหละครับ
ครับ ถ้าเกิดผมสามารถย้อนเวลาจากไปอดีตได้เพื่อไปหาใครคนหนึ่ง ผม จะย้อนเวลากลับไปหา คนคนหนึ่งครับ ผมจะย้อนไปเพื่อไปขอบคุณบุคคลคนนั้น ขอบคุณที่เข้ามาเติมเต็มในช่วงเวลาที่ผมลำบาก ขอบคุณที่เข้ามา support ผมในช่วงเวลาที่ผมไม่มีใคร ขอบคุณที่เข้ามาเพื่อช่วยเหลือผม ในวันที่ผมรู้สึกว่าผมโดดเดี่ยว แล้วก็ แบบว้าเหว ผมรู้สึกว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ ดีแบบดีมากๆ และผมก็อยากจะขอโทษด้วยที่ มันอาจจะพังไปเพราะว่าผมเองหรือด้วยสิ่งอะไรหลายๆอย่าง ถ้าหากผมย้อนเวลากลับไปได้ ผมจะขอกลับไปแก้ไขตรงนั้น ขอกลับไปทำใหม่ให้มันดีที่สุด และผมหวังว่ามันจะไม่พังเหมือนณปัจจุบันนี้ครับ